พระเยซูทรงอธิบายดนตรีสามารถแปรเปลี่ยนจิตวิญญาณได้อย่างไร หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พระวจนะจากพระเยซูผ่านซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล เจ้าเห็นหรือไม่ว่าเมื่อเจ้าผ่อนคลายเข้าไปในบทเพลง มันจะพาเจ้าไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่ง แคล เจ้าไม่จำเป็นต้องหลับเสมอไป เจ้าสามารถปล่อยใจเข้าสู่สถานที่ลึกซึ้งแห่งการพินิจภาวนา และการอธิษฐานได้ นี่คือความลับ ไม่ใช่การพยายามแสดงออก แต่เป็นการปล่อยมันออกมาจากส่วนลึกภายในหัวใจ นี่คือความลับของการร้องเพลงประเภทนี้ มันไหลออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ปราศจากความตึงเครียด เมื่ออบอุ่นเสียงได้ดีแล้ว เจ้าก็สามารถกลับเข้าสู่ความสงบ เหมือนกับว่าศีรษะของเจ้าวางอยู่บนทรวงอกของเรา และปล่อยให้เสียงดนตรีจากหัวใจของเจ้าไหลออกมาสู่เรา ที่ซึ่งเราก็จะเข้าสู่สถานที่ลึกซึ้งแห่งการสามัคคีของหัวใจ และทุกสิ่งที่เจ้ารู้สึกเกี่ยวกับเราก็จะสามารถหลุดพ้นออกมาจากคุกที่เจ้าขังมันไว้ พระองค์เจ้าข้า ข้าไม่รู้เลยว่าว่าข้าได้ขังสิ่งใดไว้ในคุกนั้น แม้ว่าข้าจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่มากกว่านั้น และดูเหมือนว่ามันถูกผูกไว้ที่ใดที่หนึ่ง ความรู้สึก ความรู้สึกลึกซึ้งยิ่งโดยไม่ต้องออกแรง เจ้าดำเนินไปเร็วเกินไปจนไม่ได้สูดซึมความรักของเรา และปล่อยให้ใจเมามายในเรา นี่คือสถานที่ลึกซึ้ง ซ่อนอยู่ภายในเจ้า ซึ่งเจ้าขังสิ่งต่างๆไว้ในขณะที่เราต้องการให้สิ่งเหล่านั้น ไหลออกไปสู่โลกที่แสนจะขาดแคลน มันเป็นเรื่องของการปล่อย ไม่ใช่การควบคุมหรือสร้างขึ้น หรือฝืนดึงมันออกมา เจ้าเข้าใจหรือไม่ พอเข้าใจอยู่บ้าง ไม่มีความพยายาม ความพยายามสิ้นสุดลงในระหว่างการอบอุ่นเสียง และเมื่อใจของเจ้าหันมาหาเรา การนมัสการก็เริ่มต้น และใช่ คำพูดเพียงไม่กี่คำนั้นมีความหมาย ผู้คนสามารถตีความลึกซึ้งได้จากถ้อยคำหรือวลีเพียงเล็กน้อย เพลงที่เต็มไปด้วยถ้อยคำจะไม่พาเจ้าไปยังสถานที่เดียวกัน และก็ไม่สามารถพาผู้อื่นไปยังที่นั่นได้เช่นกัน ตรงกันข้าม มันกลับกระตุ้นสติปัญญาขณะที่เรากำลังพยายามเข้าถึงจิตวิญญาณ ความรู้สึกและศูนย์กลางแห่งอารมณ์คือสถานที่ที่เราสามารถทำงานลึกซึ้งที่สุดของเราได้ ดนตรีสามารถสื่อสารต่อได้ในจุดที่ถ้อยคำหยุดลงและนั่นคือเหตุผลที่มันเป็นสื่อกลางที่ทรงพลัง มันเปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดและอีกครั้งเหล่าทูตสวรรค์จะถูกดึงดูดเข้ามารอบแหล่งกำเนิดดนตรี ดุจดังแมลงเม่าที่บินเข้าหาเปลวไฟ เจ้าเห็นหรือไม่ว่าโลกใบนี้มืดมิดเพียงใด แต่เมื่อเจ้าร้องเพลงแม้เพียงแค่เปล่งเสียงจากหัวใจ เปลวไฟก็จะลุกโชนขึ้นและส่องสว่างในความมืด และเหล่าทูตสวรรค์ก็จะเข้ามาร่วมในการนมัสการ โอ้ เราปรารถนาอย่างยิ่งให้เจ้าได้ยินเสียงของพวกเขา มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างแท้จริง พวกเขาละเอียดอ่อนยิ่งนัก แคล แม้เพียงการเคลื่อนไหวเล็กน้อยแห่งการนมัสการก็สามารถจุดประกายเปลวไฟแห่งความรักในใจของพวกเขา เสียงของพวกเขาร้องว่า อาเมน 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 โดยไม่ต้องเอ่ยถ้อยคำใดและเสียงประสานที่งดงามอย่างเหลือเชื่อก็จะก่อเกิดขึ้น โอ้ ช่างงดงามและสูงส่งเหลือเกิน เราปิติยินดีและได้รับการปลอบประโลมใจอย่างลึกซึ้งจากเหตุการณ์เหล่านี้ มันมีความแตกต่างกัน โลกมักจะพยายามผลักเนื้อร้องออกไป โดยไม่รู้เลยว่าประตูที่แท้จริงสู่หัวใจของจิตวิญญาณนั้น ไม่ใช่ผ่านถ้อยคำเท่ากับผ่านท่วงทำนอง ใช่ คำพูดนั้นมีความสำคัญ แต่ดังที่เราเคยบอกไปแล้วว่า เมื่อเจ้าร่ายคำมากเกินไป เจ้าจะสูญเสียการเชื่อมต่อกับหัวใจ และจะกลับเข้าไปในขอบเขตของสติปัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เจ้าจำภาพยนตร์เรื่อง The Mission ได้หรือไม่ และพวกคนป่าเถื่อนตอบสนองอย่างไรต่อท่วงทำนองอ่อนหวานนั้น ช่างเป็นภาพที่ชัดเจนยิ่งนัก นั่นคือพลังของดนตรีที่สามารถแปรเปลี่ยนจิตวิญญาณได้ นี่คือของขวัญที่เรามอบให้เจ้าแคล ท่วงทำนองเหล่านั้นจับใจอย่างยิ่ง เจ้ามีหัวใจที่ไหวสั่นเมื่อได้ยินทำนอง และเจ้าสามารถปลุกใจผู้อื่นให้ลุกโชนขึ้นได้ผ่านการเล่นที่ชำนาญและการร้องอันเรียบง่าย ใช่หรือไม่ ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก โอ้ แน่นอนที่สุด พระเจ้า ข้าทำให้มันยากเกินไปสำหรับตัวข้าเอง ใช่ ท่วงทำนองเข้าถึงหัวใจและถ้อยคำจะเรียกสติปัญญา ไม่ใช่ว่าทั้งสองไม่สามารถใช้ร่วมกันอย่างชำนาญได้ แต่ตรงนั้นแหละที่ความเรียบง่ายเข้ามามีบทบาท เรารู้ว่าเจ้ามิได้เข้าใจมาก่อน แต่บัดนี้เรากำลังเปิดเผยปัญญานี้แก่เจ้า จงดึงเจ้าสาวของเราสู่อ้อมกอดของเราด้วยดนตรีของเจ้า ที่นั่นเราจะรักษาและฟื้นฟูเธอปล่อยไป ปล่อยไป ปล่อยให้หมด ให้เราล่องไปตามกระแสลมหายใจของเจ้า เข้าสู่หัวใจของพวกเขาที่ซึ่งเราจะประทานน้ำมันแห่งความรักและการให้อภัยของเรา ลงบนบาดแผลของพวกเขา มีน้อยคนนักที่จะเข้าใจวิธีการที่เรียบง่ายอย่างยิ่งในการเข้าถึงจิตวิญญาณนี้ แต่ฤดูกาลนี้เป็นเวลาสำหรับสิ่งนั้น เป็นยุคฟื้นฟูทางจิตวิญญาณที่ดึงเจ้าสาวของเราขึ้นสู่ภูเขาแห่งความหวานชื่น เพราะฉะนั้นอย่าทุ่มเทกับเนื้อเพลงมากเกินไป นั่นจะทำให้เสียของ เจ้าเห็นหรือไม่ว่าเจ้าหลงทิศด้วยการพยายามสร้างเนื้อเพลงที่ฉลาดเกินไป แทนที่จะใช้เพียงไม่กี่คำง่ายๆ ที่เราสามารถใช้เข้าสู่หัวใจของพวกเขาได้ มีบทเพลงจำนวนมากจากยุค หกสิบ ที่แท้จริงแล้วเป็นการปูทางสู่การฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณ มันทำลายผืนดินที่แห้งแล้งและไถพรวนความต้องการลึกๆของมนุษย์ ให้หลุดออกจากคุกแห่งการถูกตีกรอบ เมื่อพวกเขาหลุดพ้นจากแห่งนั้น เหล่าปีศาจก็จะมาขัดขวางและโต้แย้งกับเรา เพื่อแย่งชิงวิญญาณของพวกเขา แต่จากสถานที่แห่งเสรีภาพนั้น พวกเขาจะสามารถได้ยินเสียงของเราได้ชัดเจนยิ่งกว่าตอนที่อยู่ภายใต้ ม่านแห่งการถูกกล่าวโทษ และวิญญาณทางศาสนา มีบทเพลงจำนวนมากจากยุค หกสิบ ที่แท้จริงแล้วเป็นการปูทางสู่การฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณ มันทำลายผืนดินที่แห้งแล้งและไถพรวนความต้องการลึกๆของมนุษย์ ให้หลุดออกจากคุกแห่งการถูกตีกรอบ เมื่อพวกเขาหลุดพ้นจากที่แห่งนั้น เหล่าปีศาจก็จะมาขัดขวางและโต้แย้งกับเราเพื่อแย่งชิงวิญญาณของพวกเขา แต่จากสถานที่แห่งเสรีภาพนั้น พวกเขาจะสามารถได้ยินเสียงของเราได้ชัดเจนยิ่งกว่าตอนที่อยู่ภายใต้ม่านแห่งการถูกกล่าวโทษและวิญญาณทางศาสนา เมื่อชายหรือหญิงได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริงจากความเจ็บปวด รอยแผลความกลัวทุกสิ่งในอดีตที่ผูกมัดเขาไว้ เมื่อนั้นสถานที่ว่างภายในหัวใจที่มีรูปทรงของพระเจ้าจะเริ่มโหยหาหาเรา และนั่นคือเวลาที่เราจะเสด็จไปหาพวกเขาเมื่อเขาพร้อม ดังที่เราเคยกล่าวหลายครั้งแล้วมนุษย์ผู้ที่เคยชินกับการควบคุมกำหนด ขีดเส้น และปกป้องเขตแดนทุกรูปแบบ กำลังขังวิญญาณของตนไว้ และก่อให้เกิดความกลัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ควบคุมการเลือกของพวกเขา เมื่อพวกเขาหลุดพ้นจากอิทธิพลนั้น แม้อาจแสวงหาสิ่งของความมืด แต่ในที่สุดเขาจะเหนื่อยกับมัน และเริ่มแสวงหาแสงสว่าง หากปราศจากเสรีภาพนั้น เขาจะยังคงถูกขังอยู่ในกรงที่แน่นหนา ซึ่งสร้างจากความกลัว และไม่สามารถมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเราได้เลย เมื่อพวกเขาได้รับการปลดปล่อยถูกเผาผลาญด้วยภาพลวงตาและความผิดหวังจากความมืด พวกเขาจะเริ่มแสวงหาแสงสว่างและพบความปลอบประโลมที่นั่น แล้วพวกเขาก็จะตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ในความสว่างของเรา ซึ่งมีทั้งปัญญาความรักและการเลี้ยงดู เราต้องการให้วิญญาณถูกดึงเข้าหาเราด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยความกลัว ความกลัวอาจใช้ได้ในช่วงแรกเพื่อดึงเขาเข้าสู่อาณาจักรของเรา แต่จะไม่มีวันนำเขาเข้าสู่อ้อมแขนของเราได้เลย ความกลัวจะทำให้เขารักษาระยะห่างขณะที่ความรักจะทำให้เขายอมจำนนต่อเรา และรับทุกสิ่งที่เราต้องการมอบให้เขาด้วยความมั่นใจว่าเขาเป็นที่รักอย่างแท้จริงสำหรับสิ่งที่เขาเป็นณเวลานี้ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขาทำ แต่เพราะความงดงามในตัวเขา เราจะไม่รักสิ่งสร้างอันงดงามที่เราสร้างขึ้นได้อย่างไร เราไม่สามารถละเลยได้เลย ความรักที่ก่อกำเนิดเขาในองค์ของพระบิดา ได้เรียกและดึงพวกเขากลับสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนั้น เพื่อรวมเป็นหนึ่งกับเราตลอดกาลในความปิติอันล้นเหลือ นี่คือของประทานอันยิ่งใหญ่และเรากำลังกระทำสิ่งนี้ร่วมกัน จงก้าวออกไปพร้อมความเข้าใจใหม่ และเราจะสร้างแหดักวิญญาณอันใหญ่หลวง ผ่านการนมัสการอันจริงใจและอ่อนโยนของเจ้า